สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง ลุคกี้ แฟมิลี่ วันนี้เราไปไหนกันลูก
ไปตลาดใช่ไหม
มาซื้อกับข้าวใช่ไหม
มากินน่องไก่
อร่อยไหมลูก เรามาตลาดกันใช่ไหม มาซื้อกับข้าวใช่ไหมครับ อร่อยไหมครับ เยี่ยมไหมครับ โอ้โห ใครซื้อให้เนี่ย
มือ มือ
แม่เพชรเหรอลูก แม่เพชรซื้อให้ มาตลาดมาซื้อกับข้าว ลุกกี้อยากกินไก่ทอด ก็เลยพาลุกกี้มาซื้อใช่ไหมลูก
นั้น
<laughs>
มีไส้กรอกด้วย
นั้น
อืม ไส้กรอกอีสาน
ต้องกินกับพริก
แต่ถูกต้องอ่ะ
สุดยอด
อือหือ
อืมอร่อยใช่ไหม
อืมกินยาคุณใจ
แล้วแรงเลยไหมเนี่ย แล้วแรงไหมเนี่ย กินนี่แล้วแรงไหม ฮะตุ๊กกี้
นั่นแหละ
โห เยี่ยม แสดงว่าหิวข้าวใช่ไหมลูก ลูกชาย ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะนี่
เออมันอะไรกับเพื่อน
อะไรนะลูก
พูดภาษาอังกฤษดิ ให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
อะไรไม่ได้เลยนะ เพื่อน
อืม เขาบอกว่าอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ
เพื่อนกินหรือเปล่าครับ
อ้าว ทำไมเอาจากปากเพื่อนๆจะ กินด้วยไหมล่ะเอาออกจากปากน่ะ เคี้ยวลูก อืม อาม อาม
อากะ
ซูมเข้าไปใกล้ๆ เด็กชายคนนี้กินได้น่าอร่อยมากเลย กัดได้ไหมล่ะลูก โอ้ กินได้น่าอร่อยมากเลย กินแต่แสบเถอะลูก หืม
น้ำก็ไม่มี
ไป กลับบ้านกันซื้อของเสร็จแล้ว วันนี้ก็ได้ น่องไก่ให้ลูกกี้กับพ่อเชน แล้วก็ไส้กรอก แล้วก็ขนม ขนมทองม้วนใช่ไหมลูก ขนมทองม้วนสด
หมอมหยัง
แล้วก็เห็ดฟาง เคยกินไหมเห็ดฟาง เห็ดฟาง ไข่เห็ดฟาง เอามาแกงใส่หน่อไม้
แล้วก็
ไปแกง
ดอ
เดี๋ยวกลับบ้านก่อน บอกเพื่อนๆซิเดี๋ยวลูกกี้กลับบ้านก่อนนะครับ
บ๊ายบายตามมือที่หลักบ้านก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
ให้ทายว่าที่นี่ที่ไหน ที่นี่จังหวัดอะไร
หมูหน้าหมู
อะไรนะ
หมู
หมูหลับ นั่งเล่นเป็นหมู่ลูก ลูกบ่มีหมู่เล่น เพิ่นก็เล่นผู้เดียวจั่งซี้ทุกมื้อเลยค่ะพี่น้อง เหลือโตนลูกอยู่ บ่มีน้องเล่น อยู่ไกลหมู่ บ้านอยู่ไกลหมู่ ก็เลยได้เล่นผู้เดียว ไหนอะไรลูก
ใจใจ
อ๋อ ใส่ดินเหรอลูก
ใจดี
อืม ก็ปล่อยเพิ่นเล่นจั่งซี้ล่ะค่ะ เพิ่นเล่นดินเล่นหยัง ดินก็ดิน อั่น อยู่หน้าบ้านนี่ล่ะค่ะ ก็ปล่อยให้เพิ่นเล่นให้เพิ่นเรียนรู้ไป ถ้าสิไปเลี้ยงแบบ ประคบประหงมโพด เพิ่นก็จะบ่แข็งแรง ก็เลยเล่นเลี้ยงแบบปล่อยค่ะ เพิ่นอยากเล่นดินอยากเล่นหยังก็ปล่อยให้เพิ่นเล่น แต่ว่าถ้าไปทางอื่นก็บ่ปล่อยให้เพิ่นเล่นดอกค่ะ ให้เพิ่นเล่นแต่อยู่หน้าบ้านเจ้าของ ของเล่นอิหยังของเพิ่นนี่ เพิ่นก็มาใส่ดินเบิดเดะค่ะ ซื้อให้ ก็เลยปล่อยเพิ่น คันสิไปบังคับไป ไอ้ ว่าเพิ่นสิมันก็สิพัด ขัดขวางพัฒนาการเพิ่นก็เลยบ่ ก็เลยบ่ไอ้นี่เพิ่นก็เลยปล่อยให้เพิ่นเล่นไปนะคะ ปล่อยเพิ่นเล่น แม่ก็นั่งเบิ่งซี้ล่ะ ระวังหงายหลังนะลูก สเก็ตบอร์ดแม่ซื้อให้ก็เล่นตั้งแต่ใหม่ๆ บัดนี้ก็เอามาเล่นจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ก็เอามาใส่ดิน พอเพิ่นเล่นก็แม่ก็สิเอาไปล้างให้ ไปล้างเพิ่นก็เอามาใส่คือเก่าเดะค่ะ เอาไปใส่อันนี้ เพิ่นก็เอามาใส่ดินคือเก่า ได้โตนลูกอยู่เดะ ไปแล้ว ค่ำแล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิทุ่มหนึ่งแล้ว
แต่บางอย่างไม่มืดนะคะคุณบนโลด
อืม น้องลุคกี้บอกว่ายังไม่มืดนะครับ สิทุ่มหนึ่งแล้วแต่ว่าก็บ่ทันได้มืดปานใดก็ ก็ยัง ไอ้ บ่ทันได้มืดแรงอยู่ค่ะ บรรยากาศอยู่ทุ่งนา อยู่กันสามคนพ่อแม่ลูก ค่ำมาก็เงียบ กลางวันก็เงียบค่ะ เพราะว่าอยู่ทุ่งนา เฮ็ดฟาร์มไก่ อยู่ อยู่ทุ่งนา อยู่ไกล อยู่ห่างจากหมู่บ้าน เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงไก่เนาะค่ะ เลี้ยงไก่ส่วนหลาย ถ้าสมมุติว่าสิไปเฮ็ดอยู่ในบ้านจั่งซี้ มันก็เสียงรบกวนเพิ่น รบกวนไทบ้านนะค่ะ ย้านเพิ่นว่าให้ ก็เลยออกมาเฮ็ดฟาร์มไก่อยู่นา ก็อยู่ห่างจากหมู่บ้านก็บ่ถึงโลดอกค่ะ แต่ว่ามันก็อยู่ห่างจากหมู่บ้านอยู่ เวลาไก่ขันไก่อันนี้มันก็จะบ่ได้รบกวนเพิ่นนะค่ะ ก็อยู่ทุ่งนาเจ้าของอะนะ ก็มาสร้างบ้านอยู่นี่นำ ใช่ละลุคกี้ครับ ทำอะไรลูก ไหนน้อเล่นดิน เพิ่นเล่นผู้เดียวก็เล่นม่อๆแม่ๆจั่งซี้ล่ะค่ะ เบิดมื้อบัดคันเสาร์อาทิตย์จั่งซี้ก็อยู่นำแม่อยู่บัดแต่ว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเพิ่นจะอยู่กับพ่อ เพราะว่าแม่ก็เฮ็ดงานประจำนะค่ะ แม่ก็ไปเฮ็ดงาน เพิ่นก็อยู่นำพ่อเพิ่น เอาไว้นำพ่อก็เล่นเมาะๆแมะๆจั่งซี้ล่ะ คันพ่อเฮ็ดนำไก่จั่งซี้ คันพ่อปั๊มไก่ขายจั่งซี้ คัดไข่ คัดไก่เพิ่นเลี้ยงไก่ตีอะนะค่ะ คันสมมุติว่าพ่อ อั่น คัดไก่ ปั๊มไก่ แล้วก็ถ่ายคลิปไก่ลงขายจั่งซี้ เพิ่นก็จะเล่นอยู่ในเรือนผู้เดียว เล่นผู้เดียวเพิ่น บางเทื่อก็ออกมานั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน บางเทื่อเพิ่นก็เบิ่งโทรศัพท์ ผู้เดียวเพิ่นค่ะ แต่ลิโตนลูกอยู่เดะบ่มีหมู่เล่น ช่วงนี้ก็โควิดเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่ได้ไปโรงเรียนนะ เพิ่นก็เลยต้องเล่นผู้เดียว ปกติเพิ่นก็ไปโรงเรียนกับแม่นั่นล่ะค่ะ ถ้าบ่ติดโควิด ถ้ายังเปิดเทอมอยู่อะนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ติดโควิดอยู่ ปิดเรีย ปิดโรงเรียนอยู่อะนะค่ะ แต่ว่าแม่ก็ยังไปเฮ็ดงานอยู่ อันตรายเนาะค่ะโรคทุกมื้อนี้ ไปไสมาไสก็ลำบาก ยาก บ่อยากออกจากบ้านค่ะทุกมื้อนี้ คันไปเฮ็ดงานจั่งซี้ก็ออกจากบ้านก็ไปที่ทำงานเลย พอ อั่น ฮอดเวลาเลิกงานจั่งซี้ก็เลิกงานก็ ก็ฟ้าวมาบ้าน กับข้าวจั่งซี้ก็บางเทื่อก็แวะซื้ออยู่ร้านค้าอยู่หมู่บ้านค่ะ เพิ่นก็จะขายกับข้าวนำหั้นนะค่ะ บ่อยากไปแวะตลาดคนหลาย ลุกกี้ครับ มาปิดคลิปหน่อยเร็วๆ มา มาเดินมาหาแม่ก่อน มาปิดคลิปก่อน ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวจะมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ อ่ะน้องลุกกี้ฝากติดตามลุกกี้หน่อย ฝากติดตามช่องลุกกี้แฟมิลี่หน่อยครับ
ปาปาดุกี้เป็นเป็น
มิลี่
ได้ เป็น
มิลี่
ฝากให้ลูกกี้เป็นตาแน่หน่อยนะจ๊ะ
ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
โดนตาตาครับ
ให้ลูกกี้ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกกี้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ